สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาทำอะไรกัน
นี่เรามาตั้ง CC
PC PC
PC CC
Dark Card จะเป็น PC นะครับ
ดักการ์ด
control หัว Dark Card ผ่าน MIDI Quad Cortex
ครับ ครับผม
ตามจากใน map นี้
ครับผม
PC Change Program Change นะครับ
เนี่ย
จัดไปก็
นะเดี๋ยวเข้ามานี่ก่อน คือตอนเนี้ยมันตั้งไว้ละ
ตั้งไว้แล้วล่ะ
ไอตัวเนี้ยมันก็คือการสั่งการด้วย scene นะครับเหมือนเดิมแต่เป็นการใช้
ใช่สั่งการด้วย scene
scene ร่วมกับ
MIDI
MIDI
อันนี้ตามในเห็นในนี้เราจะเห็นว่า clean PC Program Change 0นะครับ เป็น clean comp IR ตัวแรก แล้วก็ 1 ก็จะเป็นเสียงแตกแล้วก็ comp และ IR ตัวที่ 2 ส่วน IR ก็จะเลือกได้ 3 อัน ซึ่งสามารถมาเซตตรงหน้าหลัก ตรง main ได้เลย ส่วนถ้าเซต MIDI ก็อยู่ใน Setting แล้วก็ Edit MIDI Setting ครับโผล่มาในนี้ มันก็จะให้เราแบบติ๊กถูกว่าคุณจะเอาอะไร ถ้าปิดเสียง
อืม
clean เสียงแตกเนี่ยก็เลือกเลย
อืม
หรือว่าจะ mute
ไม่เอา comp ไม่เอา comp ผมไม่เอา comp
ไม่เอา comp
ผมไม่เอา comp เอา
ปิด
IR 1
IR 1
เสียงแตก2ก็เป็นไม่เอา comp
ไม่เอา comp
แต่เป็น IR 1
IR 1
อ่าจบ
โอเค โอเคอันนี้เสร็จแล้วนะครับเรียบร้อย
แค่นี้ อ่า
ส่วนถ้าเรามาใช้ เสียง clean ปกติละสีฟ้า
อ่า อ่า
เสียงแตกปั๊บ สีแดง
อ่ามันจะเปลี่ยนตรงนี้นะดูดีนะ
ใช่ครับ อันนี้คือเสียงแตก ใช้ R
อ่า
ตัวแรกเหมือนกัน
ใช่
<laughs> โอเค
แล้วจะบอกว่ามันใช้ได้ทุกหัวนะครับที่หรือว่าทุกระบบที่มีระบบ
เขา นี่ MIDI Control
MIDI ก็สามารถใช้
ใช่
Cortex ควบคุมได้เลย
ตอนนี้ Quad Cortex ก็เป็นแค่ Stomp Box
อ่า
ทุกอย่างเอาออกมาตรงหัว
อ่า
นะหัว
character อยู่ที่หัวละ
ใช่ หัวเป็นทั้ง pre ทั้ง cab ครับผม
อืม
ครับ
ครับ